ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูวิธีการนะครับ เข้าห้องประชุมออนไลน์ของเรานะครับ โดยที่เพื่อนๆนะครับ ก๊อปลิงก์ที่ผมให้เพื่อนๆไปนะครับ แล้วไปวางนะครับ วาง URL นะครับ แล้วก็ กด นะครับ เข้ามานะครับ ระบบก็จะล็อกอินนะครับ เข้าสู่ ห้องประชุมออนไลน์ของเรานะครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ การโหลดเข้าห้องประชุมออนไลน์เนี่ยจะขึ้นอยู่กับ ความเร็วของอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ ว่า ถ้าความเร็วของเน็ตเนี่ยของเราเร็วเนี่ยมันก็จะเร็ว นะครับ ถ้าเพื่อนเข้ามาปุ๊บมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับให้เพื่อนนะครับใส่ นะครับ ชื่อ username นะครับ ก็คือ ให้ใส่ตรงนี้นะครับที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือให้เราใส่ชื่อผู้แนะนำของเราก่อน แล้วก็ใส่ชื่อของเรานะครับ อย่างเช่นว่าของผมเองเนี่ยคุณเน็ตแนะนำมานะครับ ผมก็ใส่ชื่อนะครับ ใส่เน็ตแล้วก็โยนะครับ ใส่เน็ตแล้วก็ขีดโยนะครับ แล้วก็ กด connect ไปเลยนะครับ เพราะว่า เราไม่ต้องใส่รหัสผ่านนะครับ กด connect เข้าไปนะครับ ระบบก็จะเข้าสู่ห้องประชุมออนไลน์นะครับ โดยอัตโนมัติเนี่ยครับ เห็นไหมฮะว่าเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับ เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันที่ห้องประชุมออนไลน์นะครับ ถ้าติดขัดตรงไหนนะครับ สามารถสอบถาม แอดมินหรือว่าผู้ดูแลระบบของทีมของเราได้นะครับสวัสดีครับ